ถ้าการศึกษาคือการลงทุน วิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำภู คือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด วิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำภู เปิดรับสมัครนักศึกษาเข้าศึกษาต่อหลักสูตรอนุปริญญา สี่ สาขาวิชา ได้แก่ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขาวิชาการศึกษาประถมวัย สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ และสาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์ รับสมัครผู้จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก หรือเทียบเท่า เข้าศึกษาต่อ ค่าเทอมไม่เกิน เก้าร้อยห้าสิบ บาท ตลอดหลักสูตร สี่พันห้าร้อย บาท เรียนได้ทั้งเสาร์อาทิตย์และภาคปกติ เรียนใกล้บ้าน มีทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา กพรับรองหลักสูตร จบการศึกษาแล้วสามารถมีงานทำและศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นได้ ถ้าการศึกษาคือประตูสู่อนาคต อย่าให้ความไม่พร้อมมาตัดสินอนาคตคุณ มาเรียนกับเราที่วิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำภู อนาคตที่ดีของคุณ รอคุณอยู่ที่นี่ สอบถามเพิ่มเติม ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น บี ซี ซี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เพจ เฟซบุ๊ก วิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำภู เอ็น บี ซี ซี หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก